ทุกคนก็กลับมาอยู่ในเกม Free Fire นะคะ ก็คนเล่นเป็นฟรีควายค่ะนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นอีกครั้งนะคะ ไปเรียนรู้ทักษะมาเมื่อหนึ่งวีคที่แล้วนะคะ ซึ่งก็ไปเอ่อดูนั่งถ่าย TikTok นะคะ ไม่ได้ทำอะไรหรอกเออ เราก็จะมาเล่นกันนะคะ ถ้าใครแบบแนะนำแนะแนะนำอะไรให้แบบเออแนะแนะนำอะไรได้ก็แนะนำให้หน่อยนะ พอดีเป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่องค่ะ พอพูดติดๆขัดๆค่ะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ลักกี้รอยอนอ่ะ โอ้ย โอ้ยเอ้ยผู้ใดขโมยก็ละทออะไรอ่ะ รับทำไมหรอ
ทำไมหรอ
อะไรอ่ะอู้ไม่มีตังค่ะ ขอโทษค่ะ บ๊ายบาย See you again tomorrow บ่มีตังอ่ะ ใจบัว แบบมันมีอะไรที่ไม่ต้องใช้ตังค์เยอะบ้างแบบ เออ สงสารคนที่ไม่มีตังค์บ้างได้ปะ เช่นกูเนี่ย ไม่มีตังค์จนค่ะ จน จนปัญญามากๆ ก็แบบอยากได้ท่าทางไปแบบสู้คนอื่นเขาว่าคือเขาแบบ <laughs> น้ำตาไหลเรามาเลือกท่ากันดีกว่า ท่าที่เขาแบบ แบบจะแบบเซียนๆกันอะเออใช่ปะ เราพักตรงนี้ก่อน เราไป ไอ้นี่ดีกว่า ไอ้ฟักทองเนี่ย อะไรวะ โอ้ช่างแม่งเออเข้าไปร่วมกิจกรรมหน่อย ว้าวสุดยอดไปเลย ออกก่อน แล้วก็เข้าอันนี้ เข้านี้ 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 คือแบบตอนแรกที่ได้ยินข่าวว่าทีมไทย Free Fire ชนะนะก็แบบโคตรดีใจอ่ะแบบ เออ เราไทยเราเก่งว่ะ อะไรอ่ะ เหลือเวลา นี่วันที่เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่ไม่ช่างช่างแม่มัน เหลือเวลาสองพันยี่สิบเอ็ด หกห้าโมงถึงสองพันยี่สิบสามอันนี้ เป็นวันที่สิบแล้ว โอ้ ต้องเติมเพชร ช่างมันเป็นไร ไม่เอาไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร กระซิกกระซิก โอเคดีค่ะ ไหนอ่ะ อุ้ย เย้ ขอบคุณ โอ้ เฮ้ย ทีมอะไรอ่ะ โอ้ ฟีนิกซ์ฟ็อก อ่าไม่ใช่ปะ น่าจะใช่แหละ เออ นี่ก็เลยเวลามาเป็น สามนาทีแล้วไม่ทำหาเหวอะไรเลยนะคะ เออ เราก็เริ่มเกมกันสิคะ ไม่มีอะไรทำค่ะ รอต่อไป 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 วันนี้แบบล่าเริง friendly สุนทรีเฮฮาปาร์ตี้นิดนึงนะคะ พอดีแบบ เหงา แอบมาคุยกับทุกคนไง โอ้ กิจกรรมเริ่มในแปดวัน อีฉันก็ไม่มีตังค์หรอกค่ะ เริ่มเกมใหม่ ขอร้อง ขอร้อง ฉันอยากเล่น ขอร้อง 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 ขอเล่นหน่อย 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 นี่ เฮ้ย ได้แล้ว ว้าว โอ้ใกล้เสร็จแล้วทุกคน เย้ เราไปดูชุดตรงนั้นกันดีกว่า ไปฮะ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยไม่สามารถปัจจุบัน ก็คงมีแต่ชุด ชุด ชุด ชุดแดงๆ อันนี้นะคะที่ใส่ได้ อุ้ยแต่มันสวยนะคุณ เฮ้ยมันสวยนะว่าไป ลองดู ลองดู ดูหน้าเจ๊เขานะคะ แหม่ beautiful สวัสดีผู้เบา เอาอดทักทายเลย ยำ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  เราร้องเพลงนะอย่าอย่าสนใจอะไรมาก มองไม่ทันว่าเจ๊เขาพูดอะไร เราอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ไง ว้าย พีค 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 ขับเลยพีคไปก่อน ขับเลยพีคไปก่อน ไม่เอา ไม่เอา ไม่ลงพีค เอ๊ะ เราต่อไป จนกว่าจะลงพีค เครื่องบินก็ขับเร็วๆสิคะ คุณแม่ขา เราจะไปแถวๆแบบหอนาฬิกานะทุกคน หอดูดาว วิสุสาน รอไปก่อนรอไปก่อน แถวนี้มัน ชุกชุน โจรเยอะ ลองดูดิ เราจะไปทางอู่เรือที่ผ่านสุสานไปนะคะ เราจะมาดูกันว่าแบกิวนั้นจะสามารถ รอดพ้นจากพวกศัตรูทั้งหลายได้หรือเปล่านะคะ เวเกมิเนะ แล้วก็ไปกันเลยค่ะ ไป เราจะลงเร็วๆอุ๊ยติดต้นไม้ติดต้นไม้ติดต้นไม้ แหมใครจะโง่สักขนาดไหนติดต้นไม้ค่ะ คุณรู้ค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ไม่มีปืนเลย กูไปเจอกับใครกูก็เจอตายหาตายเหี่ยวหมดเลยดิ เออปรับปรับเอ้ย ตก ขนาดขึ้นบันไดยังตก อะไรอ่ะ อุ้ยมี ให้มาทำอะไรอ่ะ อ๋อคว้างเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงไงเออ ทำได้มาทำอะไร นี่มันที่ที่เราเจอผู้คนไม่ใช่เหรอนี่เฮ้ยเฮ้ยคนมึงคนคน ไง เออเพลงอะไรเพลงเพลงเพลงเอ่อเพลงเพลงฟังที่ละมูดฟักกะดาที่จะเขียนดู แอนเย็นแค่กันรู้แค่พี่คู่ได้สิว่าเย็นได้อู้ พอเหอะ หาเพลงไม่เจอ ไปตัดไปตัดต่อเพลงไม่เป็น มันเพลงอะไรไม่รู้ไอเพลงร้องฟังก็ได้ดีระบูนั่นน่ะเหมือนกันอะ ฟังไปเดี๋ยวโทษเราเราบ้าเออ เมียว ก็มาดิครับอยากเจอคนอ่ะ เออแบบอยาก อยากแบบหน้ากระแทกฝีกระสุนนะครับ เออว่าว่าเก่งไปเดี๋ยว เดี๋ยวมันเจอจริง มาดิครับมานี่มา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  โอ้ยฆ่าไปคนนึงแล้ว ปิ้ว อยู่ไหนกันเอ่ย ทำไมไม่ออกมาเลย ทำไมไม่อยู่กันทำไมอยู่กันไหนกันนะ ทำไมเธอทำแบบเนี้ย โอ้ยสู ถ้าลงมันจะเป็นเสียงไอ้นั้นเหมือนตอน ลงไป เฮ้ยเฮ้ยมึงมึง คนคน เฮ้ยเจ้าคน โอ้ย ช่างแม่มันลงลงไปเลย ก็ไม่เป็นไรนี่หว่า มามา จี เอ็ม โดโม มามึงมา ฮาดาดาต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 า ฉันเชื่อว่านายกำลังเล็งหัวฉันอยู่นะ ไม่ทาง ฉะนั้นประสาทมือไวมาก ก็ฉะนั้นแบบ เออ ถ้าผ่านเขาแล้วแบบขิงไง ต้องขิงก่อน เออ จากคลิปที่แล้วที่กูขิงนะคะ เออเนี่ย เพิ่งลงไปเมื่อกี้ไปหาดูได้นะ มีสามคลิป เพิ่งทำ ฟาร์มเห็ดครับ เห็ดแถวนี้เยอะมาก แล้วมึงจะโง่ขนาดไหนที่มึงไปหาเด็ด มึงหาเด็ดเห็ดแดกตรงแถวแถว ทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์ที่เอ่อมี ผู้คนที่ตายมาแล้วหลายคนจากการที่เขา อ่าบลาบลาบลาไม่ต้องฟังเขาหรอก เฮ้ยเหมือนมีคนยิงเหมือนมีคนยิง โอ้ยเฉียด red zone red zone มึง red zone เฮ้ยเขายิง เขายิงหรือว่ากูสถานสถาน มึงดูมึงดู มึงลองดูมึงลองดู หยุดลงไปก่อน ไม่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง red zone หายไปแล้วไปกันครับทุกคน เอ้ย yo what's up man ไป อ๋อมีบีบแต่ปิ้นปิ้นด้วย โอ้ยน่ารัก เฮ้ยออกก่อนแถวนี้ ไม่ปลอดภัย เสร็จกูแน่ พอเหอะ เฮ้ยอะไรอ่ะ คุณพี่จังหวัดอะไรคะ
พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
โอ้ฟาร์ม อร่อย ว่าไป ทำไปเลยนะ ไหน อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันผู้เบา ผู้เบาอยู่ไหนกัน อ๋อไม่ได้อยู่พี่เขตพ่อปลูกอยู่นะคะ เอ้ยโย what's up man ยำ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 อันนี้คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะอันเนี้ย ไอที่เรากินไปเมื่อกี้ เอ้ยอีนี่กินของสุ่มสี่สุ่มห้านี่หว่าอีนูเทลล่า เออตายหาขึ้นมาไม่ได้ไปชอบมึงนะมึงเด็กไปดีนะ ทำไมไม่มีคนเลยอะ และเรายังย่อๆไปมีคนดิ อุ้ยนั่นมันกระโดดย่อย่อย่อไอ้ย่อย่อย่อ เพอไรสาระปะ แต่โอเคพอปลูก แถวนี้ต้นไม้ก็จะชุกชุมเป็นพิเศษ ซึ่งโจรก็ชุกชุมเหมือนกัน เหมือนไม่ใช่คนนะคะชุกชุมมากเลย มันก็เหมือนกันหมดแล้วปะ ทำไมไม่มีคนเลยอ่ะหุยเหลือแค่สิบเอ็ดคนเอง ถ้ารวมตัวเราก็เป็นสิบสองนะคะ หรือแบบเออ กูจะไปพีก็ดิเออสาดปลด ทำไมไม่มีคนอ่ะ ทำไมไม่มีคน อยากเจอคน อ๋อไม่ใช่คน อยากเจอคนทำไมไม่มีคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่น่าพูดเลยค่ะ มึงว่าวเหรอมึงว่าวเหรอ มึงว่าวเหรอมึงว่าวเหรอ ฮะว่าวอ่ะ โอ้น้อง เอ ไอ เอ ไอ ลูก โอ้ เราต้องเรียกว่า เอ ไอ นะทุกคน เราจะเรียกน้อง บอทไม่ได้นะเราต้องให้เกียรติบอทบอทก็มีหัวใจนะ เออ เป็นคำสอนของ จี เอ็ม โดโมะมานะคะ แล้ว ปืนนี้ออกไป เล่นปืนพกไม่เป็นมันไม่มีไอ้ไอ้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้เออเออนั่นแหละ ทำไมไม่มีคนอ่ะทำไมไม่มีคน โอ้ย วงวงมึงวงวง เขา เขาว่า นั่งมอเตอร์ไซค์ดีกว่าปะ แบบ คนมัน ผมเราสองคนแล้วเอาวงก่อนวงมันมาแล้วทุกคน วงมันมาแล้ว เราต้องไปพื้นที่ที่ไม่มีวงแบบนะคะ ช่างคนก่อนเราต้องหนีรอดจากวงก่อนนะคะ เออเราไปแถวแถวแบบเออแถวแถวเนี้ยปะ เออนั่นแหละ เหม็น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  เหม็น ไหนอ่ะพวกคนหายไปไหนกันหมด เอ้ย โดราเธออยู่นั่นหรือเปล่านะ
สวัสดี เราชื่อดอร่า
เฮ้ย วงมึงวงวงมา วงมาเฮ้ยเอดอก แอดอกอ่ะ มันขึ้นอีกแล้ว อุ้ย รถไม่พังก็บุญแค่ไหนละไปซื้อยามาฮ่านะ ยี่ห้อยามาฮ่าแข็งแรงทนทาน เขาไปอยู่ไหนกันหมดวะ บีบแตรเรียกหน่อยดิ มานี่ มานี่ เอ้ยบอย นี่ของเราคนเดียว พวกแกจะไม่มีสิทธิ์ได้เอาไป ขอฉันคนเดียว อร่อย ยำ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  เฮ้ย มึงเลโซน ดีนะ กูไม่ได้เข้าไปใกล้อ่ะ ทำไมมันไม่มีคนเลย หรือว่าเขาจะอยู่ทางนี้กันวะ พี่ก่อน Dangerous อยู่ไหนกันหมด เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนกันหมดอ่ะ ถามจริงเหอะ แบบ เฮ้ย มึง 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 เขาอยู่นั่น มึง เขาอยู่นั่น มีสองคน เอาอีนี่ก่อน ไม่เป็นไรทุกคน แต่แต่สนุกแล้วทุกคน ได้ที่ห้า โอ้ยอีนูเทลล่าได้ที่ห้ามันก็ดีแค่ไหนแล้ว ฮะ
เดี๋ยวกูตบติดข้างฝาแม่งเลย
เออ ปัดแขนกูตบหน้านี่ ไม่ได้สอนตัดแน่นะ ตบปิดข้างฝานี่อีนี่ ปัด แหม่ อะไรอ่ะ อุ้ยมีตั้งสองด่าน เลเวลสามไวจริงๆ อะไรอ่ะ วะ อีกแล้ว อะไรอ่ะ ต้องได้นูเทลล่าเหรอ ขอบคุณค่ะ ไม่สวมใส่ ไม่เอาผู้ชาย เอาผู้หญิง ออกไปค่ะ จะเอานูเทลล่าคนเดียว ก็ ขอสวัสดีนะคะทุกคน ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง demonkyuu ด้วยนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ